ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุน ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีเมถุนนะคะ หรือว่าท่านใดที่อยู่ในลัคนาราศีเมถุน ก็ดูได้เช่นกันนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ หรือ ลัคนาราศีเมถุนก็ดูได้เช่นกัน ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรัก ชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีเมถุนได้ไพ่สิบดาบ สิบดาบ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยนะคะ Wheel of Fortune สิบดาบ เคราะห์กรรมใหญ่ๆ ปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆ มันจะจบสิ้นสักที มันจะถึงเวลาจะต้องจบสิ้นสักทีนะคะ แล้ว Queen of Cup นะคะ ท่านอย่ายึดติดกับเรื่องราวในอดีต บางท่านเจอปัญหาอุปสรรคสิบดาบเรื่องอะไรไม่รู้นะคะไม่ต้องไปยึดติดนะคะ ถ้ามันจบแล้วคือท่านต้องปล่อยวาง รีบปล่อยวางให้เร็วแล้วก้าวไปข้างหน้า ความมั่นคงความรุ่งโรจน์รุ่งรุ่งเรืองรอท่านอยู่นะคะ Wheel of Fortune มันเป็นจังหวะจากโคนที่มันจะหมุนเคลื่อนดวงชะตาของเราไปสู่จุดที่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในธุรกิจการเงินความรักอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็เคลื่อนไปเฉพาะเรื่องงานเรื่องเงิน บางคนอาจจะเคลื่อนไปทั้งทางเรื่องความรัก หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตกำลังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนหมุนไปในสู่ช่วงยุคของความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงนะคะ งานที่ทำอยู่ปัญหาอุปสรรคจะ ถ้าถ้าใครเจอราศีเมถุนน่ะใครเจอข้อกรรมใหญ่ๆมาแล้วผ่านมาแล้วในชีวิตโดยเฉพาะช่วงที่ ช่วงอายุของท่านนะคะสัก สามสิบห้า สี่สิบ ขึ้นไปถ้าใครเคยผ่านข้อกรรมใหญ่ๆปัญหาใหญ่ๆในชีวิตมาแล้วไม่ว่าเรื่องงานบางคนอาจเจอเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องการเงินเรื่องความรักเรื่องครอบครัวแต่ละท่านเจอปัญหาอุปสรรคมาไม่เหมือนกันแต่รู้สึกว่าณช่วงหนึ่งที่ท่านเจอมันจะวังวนอยู่ในชีวิตท่านประมาณกินเวลาปีสองปีสามปีนะคะหรือบางคนอาจจะมากกว่านั้นถึงขั้นสี่ปีห้าปีก็มีนะคะเช่นยกตัวอย่างเช่นบางท่านทำธุรกิจเคยล้มละลายกว่าจะลุกขึ้นได้นี่ใช้เวลาสามปีสี่ปีท่านก็อัตคัดอยู่แบบสุดๆนะชีวิตดิ่งสุดๆนะช่วงนั้นน่ะอยู่ประมาณสามปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสหรือบางคนเจอเรื่องความรัก ครอบครัวแตกแยกแตกแหง แตกไม่มีชิ้นดีนะคะเจอปัญหาเรื่องใหม่บางครั้งก็อาจจะเจอเรื่องมือที่สามชู้สาวการฟ้องหย่าการจบในความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะเป็นทุกข์จนแทบ ลุกไม่ขึ้นนะเออลุกไม่ไหวเดินต่อไม่ได้อยู่ช่วงหนึ่งท่านก็จมปลักอยู่กับความเศร้าหมองความทุกข์ตมในเรื่องนั้นก็นานพอสมควร ถ้าใครที่ผ่านมาแล้วนะคะชาวราศีเมถุน คุณเจอปัญหาอุปสรรคใดๆในชีวิตก็ตามให้ท่านผ่านมาแล้วให้ท่านตั้งสติไม่ต้องไปคือคำว่าปล่อยวางอ่ะมันพูดง่ายมันทำยากแต่ต้องฝึกถ้าไม่ฝึกจะทำไม่ได้ถ้าท่านไปยึดติดกับเรื่องราวในอดีตที่ท่านเคยสูญเสียเคยล้มเหลวเคยผิดพลาดเคยมีปัญหาอุปสรรคท่านเป็นกังวลเรื่องราวต่างๆในอดีตไม่ว่าเกี่ยวกับหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการความรักการเงินเรื่องใดก็ตามนะ ทำได้ดีที่สุดถ้ามันเกินเยียวยาเกินที่จะจัดการควบคุมหรือแก้ไขท่านต้องท่องไว้ได้แค่ปล่อยวางแล้วก็ยอมรับความจริงให้ได้นะคะชาวราศีเมถุนเมถุนถ้าท่านปล่อยวางและยอมรับความจริงได้เร็วท่านชีวิตท่านจะหมุนเวียนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะคะไพ่มันขึ้นมาสิบดาบเคราะห์กรรมใหญ่ๆจบ ชะตากำลังจะหมุนเวียนสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะขาขึ้นของดวงชะตา แต่อย่าเป็นกังวล <laughs> นะคะไพ่ขึ้นมาชัดมากชาวราศีเมถุนนะคะไพ่ขึ้นมาชัดมากนะคะยังไงก็ตามนะคะแล้วก็ระวังเรื่อง การทำเอกสารทำธุรกรรมเกี่ยวกับพวกหน้าเกี่ยวกับ สัญญาธุรกรรมใดๆก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินการทรัพย์สินความรับผิดชอบสิ่งที่ต้องลงทุนมีค่าใช้จ่ายพวกนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะอยากให้ชาวราศีเมถุนทำให้รอบคอบ รัดกุมที่สุดอย่าคุยกันสัญญาหรือพูดให้ทำอะไรสักอย่างอย่าพูดกันปากเปล่าเซ็นสัญญารับทราบทั้งสองฝ่ายแล้วก็ลงพยานด้วยนะคะจะดีที่สุดเกิดปัญหาอุปสรรคมามันยังมีลายลักษณ์อักษรไปยืนยันกันได้นะคะชาวราศีเมถุนนะคะอะไรที่มันสูญเสียก็ต้องปล่อยมันไปอะไรมันเกินที่จะเยียวยาหรือจัดการควบคุมหรือดึงรั้งไว้ท่านต้องทำได้แค่ปล่อยวางพูดง่ายทำยากแต่ต้องฝึกถ้าไม่ฝึกจะไม่รู้ว่าทำได้หรือไม่ได้ นะคะคำว่าพูดง่ายทำยากใช่เคยผ่านหลายท่านเคยผ่านช่วงนั้นมาแล้วพูดง่ายทำยากแต่ต้องฝึกนะคะทำไปทีละนิดทีละหน่อยการนั่งสมาธิเจริญเจริญภาวนาอย่างเงี้ยนะคะทำสตินึกถึงหายใจเข้าพุทโธหายหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธต้องฝึกทำทำได้วันละหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีก็ว่ากันไปต้องค่อยๆช่วงแรกๆที่ท่านรวบรวมสมาธิทำสติเนี่ยค่ะ มันบารมีมันก่อนที่บารมีมันจะเกิดเนี่ยมันจะมี เขาเรียกมารมาผจญมันเป็นเรื่องปกตินะคะดังนั้นก็ปล่อยมันไปถ้าเกิดช่วงที่ท่านทำสมาธิแล้วจิตใจท่านไม่สงบมันยิ่งทำให้ท่านมีเวลาในการคิดทบทวนใคร่ครวญเรื่องต่างๆเยอะแยะมากมายถ้าเกิดทำแล้วมันสงบไม่ได้ก็ปล่อยมันไปแต่ดูตามดูตลอดว่าเรากำลังคิดเรื่องอะไรตามดูจิตใจของเราตลอดพอเรารู้ว่าเรากำลังคิดเรากำลังกังวลเราต้องดึงตัวเองกลับมาอยู่จิตจุด ที่เดิมอย่าไป คิดฟุ้งซ่านนะถ้ามีสติดึงกลับมาถ้าถ้ามันเกินที่จะควบคุมก็คือปล่อยไปแล้วพยายามชาวราศีเมถุนพยายาม แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆเยอะๆนะคะการทำสังฆทานนะคะการทำสังฆทานเนี่ยทำบุญด้วยการทำสังฆทานทำบุญด้วยการทำกับพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านศีลบริสุทธิ์เนี่ยสำคัญนะคะหรือการสร้างโบสถ์โบสถ์วิหารสร้างสิ่งที่มันเป็นสาธารณประโยชน์ใช้ได้ทุกคนหรือบำรุงทนุบำรุงศาสนาอะไรพวกนี้ก็ตามนะผลบุญใหญ่ๆอ่ะพยายามทำบุญใหญ่ๆไม่จำเป็นต้องทำเยอะบางท่านเขาสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาสร้างเจดีย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขา คนอื่นเขาอาจบริจาคเป็นหมื่นเป็นแสนท่านไม่มีท่านก็ร่วมบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทก็ได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยคือบางครั้งอ่ะท่านทำบุญ หนึ่งบาทกับอีกคนหนึ่งทำบุญหนึ่งพันคุณท่านอย่าคิดว่าคนที่ทำบุญหนึ่งพันแล้วเขาจะได้บุญเยอะกว่าคุณนะถ้าอานิสงส์เขาจิตใจเขาไม่บริสุทธิ์เงินที่หามาไม่บริสุทธิ์นะคะอานิสงส์เขาก็ไม่แรงกล้าเท่ากับเงินคุณบาทหนึ่งห้าบาทสิบบาทจำไว้ถ้าคุณมีจิตศรัทธานะคะ คุณร่วมแค่บาทหนึ่งแล้วคุณมีจิตศรัทธานะอานิสงส์มันจะเกิดแรงนะคะอย่าดูถูกเงินน้อยอย่าดูถูกเงินน้อยว่ามันจะพลังบุญไม่พอไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับว่าผู้ให้บริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์อานิสงส์มันถึงจะเกิด แรงเยอะมหาศาลนะคะถ้าต้องต้องฝึกต้องฝึกทำโดยเฉพาะการทำบุญทำทานต่างๆเนี่ยชาวราศีเมถุนยิ่งต้องทำกับพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านศีลบริสุทธิ์เงินที่หามาได้ก็เป็นเงินที่บริสุทธิ์มาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองไม่ใช่ไปเป็นเงินใต้โต๊ะเงินคดโกงเงินไม่ดีเข้ามาทำบุญถึงท่านจะมีเงินเป็นล้านทำบุญแต่เงินนั้นมันมาจากเงินใต้โต๊ะเงินมาจากการคอร์รัปชันการหักหลังการหลอกลวงถึงได้เงินก้อนนี้มามันอานิสงส์มันก็ไม่เท่าหนึ่งบาทที่ท่านหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง นะคะลักษณะจะเป็นอย่างนั้นนะคะย้ำใครที่ไม่มีใครที่รู้สึกว่าหัวถึงหมอนนอนไม่หลับยิ่งต้องแผ่เมตตานั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาทุกวัน นะคะการทำทานทำบุญทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์แผ่เมตตาพวกนี้ต้องทำเป็นประจำก่อนนอนนั่งสมาธิได้หนึ่งวะหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีก็ต้องค่อยๆฝึกไปดีกว่าไม่ทำอะไรบางครั้งมันไม่ทำให้ปัญหามันมันอ่อนมันน้อยลงหรอกแต่มันทำให้เรายอมรับความจริงได้เมื่อเรายอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราได้เราจะไม่เป็นทุกข์กับเรื่องนั้นนาน นะคะสังเกตไหมคนรอบข้างถ้าคนไหนยอมรับความจริงได้เขาจะมีความสุขเขาจะไม่ค่อยเป็นทุกข์แต่ถ้าคนไหนที่ยอมรับความจริงไม่ได้เขาเหมือนอยู่ในกองเพลิงดิ้นทุรนทุรายเหลือเกินไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเลยนั่นคือเขายอมรับความจริงไม่ได้แต่ถ้าคุณบอกว่าอ่ะโอเคถึงเวลาที่ต้องชดใช้ก็ชดใช้กันให้หมดซะให้มันจบซะ อ่ะยอมรับอะไรมันจะเกิดก็เกิดไปแล้วท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาสั่งสมบุญบารมีต่อไปอานิสงส์มันจะแรงแล้วมันจะพลิกผันดวงชะตาของชาวราศีเมถุนให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคง Wheel of Fortune เนี่ยคือการหมุนเวียนมาของโชคชะตาที่เข้าสู่การขาขึ้นการเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานความสำเร็จสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ปรารถนาฐานระดับชีวิตของชาวราศีเมถุนจะดีขึ้นแต่ต้องผ่านปัญหาอุปสรรคเคราะห์ใหญ่มาก่อนบางคนผ่านมาแล้วบางคนกำลังเจอบางคนอาจจะเจอในอนาคตเจอในเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่ผลบุญผลกรรมที่ทำส่งผลนะคะดังนั้นมีสติมามีสมาธิมีโอกาสพลิก นะคะพลิกโชคชะตาท่านโชคชะตาท่านมีโอกาสพลิกล็อกไปในสิ่งที่ดีเช่นกันนะคะแต่อย่าอย่าย้ำแค่ว่าจิตใจเราต้องร่าเริงแจ่มใสเบิกบานนะต้องปล่อยพลังงานบวกๆออกจากตัวเองถ้าปล่อยพลังงานลบๆเศร้าหมัวเศร้าหมองขุ่นมัวโศกเศร้าเสียใจเป็นทุกข์เนี่ยพลังงานลบพวกนี้จะทำให้ชีวิตท่านโชคชะตาท่านเปลี่ยนแปลงช้าแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านอ่ะเออมันเกิดมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็มีความสุขกับมันไปอยู่กับมันไปท่านยอมรับความจริงได้ท่านปล่อยวางได้โชคชะตาจะหมุนเวียนนำพาสิ่งดีๆเข้ามาให้กับชาวราศีเมถุนมากมายแล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะว่าใครจะได้ไขว่คว้าได้มากขนาดไหนมีโอกาสร่ำรวยไหมมีเช่นกันนะคะแต่มันขึ้นอยู่กับการกระทำของชาวราศีเมถุนเป็นหลักด้วย การเงินใครให้ระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังเรื่องการเงินอะไรก็ตามที่เขาให้ไปลงทุนแบบ ง่ายๆเนี่ย คุณอยากแล้วแบบเออเอาเงินไปวางแค่แสนหนึ่งลงทุนทุกเดือนรอเก็บผลกำไรหมื่นหนึ่งสองหมื่นหรือสามพันห้าพันอะไรเงี้ยคุณอย่าไปคาดหวังนะคะอะไรที่มันได้มาง่ายอ่ะไม่ใช่ให้คุณคิดไว้เลยว่าเอ้ยมันง่ายเกินไปมันผิดวิสัยการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตหรือการที่จะได้สิ่งใดมาเนี่ยมันผิดวิสัยมันง่ายเกินไปให้คุณระวังไว้เลยมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังเรื่องการเงินบางคนถึงอาจจะเจอถ้าเจอเคราะห์กรรมหนักก็อาจจะการเงินแบบ ล้มละลายเลยก็มีโอกาสแต่ขอให้มีความสุขกับชีวิตนะคะถ้าถ้ามันถ้ามันเอาไม่ได้จริงๆมันล้างไว้ไม่ได้จริงคือต้องปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้เร็วลุกให้เร็วแล้วชะตาท่านจะหมุนเวียนโอกาสจังหวะดีๆเข้ามาให้ชีวิตการเงินจะดีขึ้นมากขึ้นมีโอกาสร่ำรวยมีชีวิตจะโอฟูนะถ้าท่านสร้างตัวเองขึ้นมาได้อีกคราวนี้นะคะจากการที่ท่านล้มไปจากเจอปัญหาอุปสรรคใหญ่ทางการเงินแล้วท่านสร้างขึ้นมาได้คราวนี้มันจะสร้างความมั่นคงที่แบบเจริญรุ่งเรืองในระยะเวลาอันยาวนานให้กับชาวราศีเมถุนมาก นะคะแต่ถ้าท่านโศกเศร้าและเสียใจตมโอกาสดีๆจังหวะดีๆจะเข้ามาในชีวิตท่านยากมากนะถ้าใครที่ล้มแล้วเริ่มลุกนะลุยต่อเดินให้เต็มที่ให้กำเดินให้เต็มกำลังนะคะอย่ายิ่งใครใครลุกขึ้นมาแล้วบางคนเคยเป็นเจ้าของกิจการแล้วล้มละลายเสียไปตอนนี้เป็นลูกจ้างพนักงานเขาอยู่ลองจัดสรรปันส่วนเงินแบ่งส่วนหนึ่งมาลงทุนค้าขายทำงานที่สองที่สามเพิ่มมันจะหมุนเวียนให้รายได้ของท่านเข้ามาเยอะเงินจะเข้ามาหลายทาง ถ้ายิ่งท่านทำงานเยอะท่านจะได้ แบบคืองานเยอะในที่นี้ไม่ใช่ว่าเป็นลูกจ้างองค์กรเขาแล้วก็ทำเยอะเหลือเกินอะไรเงี้ย อันเนี้ยเงินก็ยังจะได้เท่าเดิมนะ ความหมายถึงหมายถึงว่างานเยอะหมายถึงว่าขายของเล็กๆน้อยๆทำอาชีพเสริมทำพวกโซเชียลมีเดีย เฟซบุ๊ก ไลน์เพิ่มขึ้น ขายของออนไลน์เพิ่มขึ้น หรือขายของตามตลาดเพิ่มขึ้น วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเพิ่มสักสองวันหรือสามวันลองจัดสรรหาเวลาดูวันไหนที่เราสะดวกสบายแล้วก็พยายามที่ใช้ที่มันทุนน้อยก่อนอย่าเพิ่งไปลงทุนเยอะ ลงทุนเยอะมีโอกาสทุนจมนะกว่าจะได้คืนก็ต้องใช้เวลาเป็นปีนะคะ ดังนั้นชาวราศีเมถุนหากจะทำอะไรต้องค่อยๆลงทุนอย่าวู่วามในการใช้เงินก้อนลงทุน เพราะอนาคตท่านต้องนำเงินไปหมุนเรื่องธุรกิจให้มันเฟื่องฟูเจริญรุ่งเรือง ถ้าท่านทุ่มเงินก้อนไปณตอนนี้ถึงเวลาโอกาสจังหวะดีมา ท่านจะเสียเปรียบท่านจะไม่ได้ นะคะ ท่านจะรู้สึกว่าเอ้ยเราเอาเงินไปกองไปทุนลงกับตรงนั้นจะจมหมดเลยไม่ไม่มีไม่มีเงินทุนที่จะไปต่อรองค้าขายตรงนู้นตรงนี้เพิ่มเห็นโอกาสดีๆก็ไขว่คว้าไม่ได้ มันก็มีก็มีเช่นกันชีวิตคนเรา ดังนั้นค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆทำไม่ต้องรีบร้อนไปเรื่อยๆตามความสามารถที่เราจัดการและควบคุมได้ไม่ว่าเรื่องการเงินการงาน ความรักครอบครัวชาวราศีเมถุนมีโอกาส ไม่ต้องคิดอะไรมาก คู่ที่ไม่ใช่มันจะจบไป คู่ไหนที่ไม่ใช่ไม่ว่าอยู่ในสถานะแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตาม ถ้าไม่ใช่มีเหตุให้เลิกราหย่าร้างจบในความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้ ยิ่งใครที่เป็นทุกข์ในความสัมพันธ์ ให้คุณคิดไว้เลยว่านั่นตอนนี้คุณกำลังฉุดรั้งดึงเจ้ากรรมนายเวรไว้อยู่ ต้องรีบปล่อยมือปล่อยวางให้เร็วแล้วหันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง สร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง อย่าเอาความสุขของตัวเองไปฝากไว้ที่ใครเด็ดขาด คนอื่นเด็ดขาด เอามาไว้กับตัวเราบางครั้งเรายังไม่สามารถกำหนดได้เลยว่าเราจะทำให้มันมีความสุขได้ตลอดนะคะ ดังนั้นอย่าคาดหวังจากคนอื่น คู่ไหนไม่ใช่จบแน่นอนนะคะ แต่โชคชะตาจะหมุนเวียนนำพาคนที่ดีที่ใช่กว่าเดิมเข้ามาในชีวิตคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ โชคชะตาคุณอยากได้คนแบบไหนคุณทำตัวแบบนั้นนะ ชาวราศีเมถุน มันจะหมุนเวียนนำพาคนที่ดีที่ใช่เข้ามาให้กับชีวิตของคุณ หรือแม้แต่คนไหนที่เข้ามาแล้วคนโสด ถ้าเจอคนที่เข้ามาลักษณะ มาหลอกลวงหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์กับเราหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเจออย่างนั้นนะคุณไม่ต้องไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ รีบจบให้เร็ว ถ้าเพิ่งยิ่งเพิ่งเริ่มคบกันแล้วคุณมาเริ่มแต่ ตะกิดตะขวางระวงระแวงในความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยเหมือนเขาจะเข้ามาเพื่อปรารถนาหรือหวังสิ่งใดจากเราหรือเปล่าในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นให้รีบจบให้รีบจบอย่าดึงรั้งไว้นานนะคะอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้ใช้สมาธิสติปัญญาดูการกระทำเขาเป็นหลักถ้าเมื่อใดที่คุณใช้อารมณ์ ในการตัดสินเรื่องความรักความสัมพันธ์โอกาสที่คุณจะชอกช้ำเสียใจ อกหักนะคะเป็นเศร้าเป็นทุกข์นะคะเป็นทุกข์เศร้าเสียใจกับเรื่องความรักจะมากแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณใช้สติปัญญามองความเป็นจริงคุณจะไม่เป็นทุกข์คุณจะอ่านออกอ่านเกมออกว่าใครเข้ามาหาคุณในแนวไหนอย่างไรแล้วคุณจะรู้ว่าจะต้องเอาตัวรอดในความสัมพันธ์นั้นอย่างไรนะคะคลิปนี้อย่าลืมชาวราศีเมถุนนะคะหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาทำเป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอหนุนนำให้ดวงชะตาของท่านเจริญรุ่งเรืองให้เร่งจบเคราะห์กรรมเร็วๆแล้วชีวิตท่านจะผันเปลี่ยน สู่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ